สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เรียกแพงมาสุขสุขคน คือมัวเลย มันตกแสงแดด
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคนสบายดี
มีคอนเทนต์มืดมือ
เรียนรถมือ เพราะว่าไปธุระทั้งก็กลับพี่น้องเอ้ย มาแว่ลูกสาวก่อน
เป็นลูกสาวลูกชายก่อน
แว่ลูกสาวลูกชายก่อน ไปทางไหนเบิดเลย
บีบแกด้วย
ลุ่มหรือจะทั้ง
บีบแกอยู่รถเทิง มาใครเนี่ย
เอาคนเรามาจะเนื้อ
เนี่ยแพ้เอามาให้สตุ
ไปแล้วแกเมื่อวาน
เจ้าคือเอาลงได้
โธ่เคยหลาย
เอาไปใส่ยังไรนะ
ต้มไก่
เอามาไว้ใส่
กระดาษต้มนางงู
ต่างๆนานา
ไปครับไปนะ ถอดถุงมือกัน
เก๊กะ
เอ้ยเอ้ย
อะตุงตะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตุงตาตุงตาตุงตา
ก็มาแต่เนื้อพี่น้องเอ้ย หัวยอง
ตุงตา
อร่อยหน่อยยิ้มนุ่มลูก
ตุงตา
ตลาดตะหน่อย
โอ้ย เดี๋ยวเจ้าวัดเจ้าเล่นบ่
<laughs> โอกล้าไปได้บ่
ไปนะ
หาม
มาเลย
โอ้คือเสือกับก้าวงามแท้นะ
ได้ดีไปลูก
เฮ้ เสือกับก้าวงามแท้เฮ้ย
ใส่เสือนะลงไป
ไข่บ่
ไอ้บัญชีหลุดมันก็กิน
มาห้ามไข่บ่หน่อยนะ
เอาเสือมาฝากพุทธโจ
ไปไข่มา
<laughs> จนลงลูกสาว
ไม่ได้ขาย
โอ้ฮะ
อะไร4 โมงกิน4 ชั่วโมงให้กิน
ฮะ ไปหาอามินไป
ขี้ฮ้อนบ่
หาอามินไป
ว่านี่ได้หมอแอบ
อืม
หาอามินมา
หมอกินหอน
เอาเร็ว แต่ก็คือไปปึบเลยปะ
โอ้ เราบ่อยากไปได้เราบ่อยากไปได้สำนึงนะ
ไปคันอยากได้สูตรนวมซื้อให้ได้ ซื้อสูตรนวมให้ได้
เออ
เขียนนี่
ก็ไว้อีกผู้ <laughs> ดู
ยากสิคานะ
เขาบอก
มันหนึ่งขาวน้ำ
นี่จีกับจีก่อน
กี่ข้าวจี้มา
กินกัน
เบิ่ง
อันน่ะบอกกองเนี้ย
เอาเขานั่น
พอดากินน้ำก่อนพอดากินน้ำก่อน
มันก็ใส่ไปน้ำแล้ว
จีข้าวจี้ท่าไข่บ่
ค่าไข่ได้ค่ะคือ
มอใส่สูตรใหม่มาเลย ลงไปอีกลงขึ้นมาไปจ้ะ
ขอที่ลงไปอีกนะประเทศไหนลงไป
โอ้
หาประเทศอีก
มา
ป้าน้อยมาหอดถึงแล้ว
ไปให้มันได้ขี่รถปะ
แต่เฮิงแต่ว่าแม่เพ่นขึ้นมา
อืม
เขาบ่ได้
อืม
ไปกันเฮ้ยไปกันไป
กุ๊ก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 ไก่กุ๊ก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 กุ๊กไก่
นะแม่ พ่อมันเป็น
เออนะพ่อก็บ่อยู่
ห้องเรา
ใช้กุ๊กไก่ดิ
พ่อการอยู่ลูกก็บ่เป็นว่าเอาเลย
ว้าย
ไปเอากล้วยเขาก็ไปนั่งโคอยู่ น้อง
ว้าย
เอมิน
เสร็จไปเผานี่เด้อลุกทันที
งัวแพะ งัวแพะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ควายพอสินได้ใส่อยู่ใส่นั่นโน่น
เอาเขาแล้ว
เขารักแหละ
หมดพ้นหมด
มืดฝนมาแล้วพุ่นเนาะพุ่นน่ะทางหลังนี่พี่น้องเอ้ย อ้าวยุ่งมาแล้วพุ่น อ้าวบ่ได้ไปน้ำกันบ่ซะ
ลุงมาใส่
โหน้องเทนได้ยังอะนะ
เฮ้ยมาปันกันตีเฮ้ยของปากนะ
ได้ยังนะ โอ้ได้ MK พู
ลูกมันเป็นอะไร
โอ้
ขาลูก
ฮะเจ็บขา มาม เป็นไร
ไม่ใช่
หนูเป็นอะไร
ก็ยัง
พ่อหนูได้ซะ พ่อหนูไปไหน อ้าว
มันกล้วยเขา
ได้จักสอบว่านนี่เขานะ
ไรอีกเลย
ไปเลย ได้จักสอบว่านนี่
จะได้เท่านั้นนะ
70ขึ้นเอาว่ะ70บวก
ข้าวบักมอนน่ะสิได้แต่บักมอนแล้ว ไปเยี่ยมกับแม่แล้วสิไปรวม แอม
เกี่ยวอยู่นะ
เออจะเกี่ยวบ่
เกี่ยวแล้วแล้วบังเขาจนขอบเบิด
อ้าว
ว่าเรามาบสุมื้อนั้นแล้วเบิ่งเด้ ย่างลงไปแล้วจนมันขาดห่วงเลย
ตั้งลุ่มนะห่วยมันก็ทุกแห้งแล้ว
เออนามาเติ้ลนะ
ตั้งเรื่องมันเกี่ยว
โอ้จะเกี่ยวนะใส่หน่อยเอื้อ
มันมือมันเกี่ยว
ลุยพรุ่งนี้คะแนนนะ พรุ่งนี้ลุยนาน้องเติ้ลพี่น้อง
หน้ามันจะโล่นแล้ว
เออกูเลยคิดสาวคน
โมเล่
เขา
ติดคนออกมาแล้ว
กดชิ้นมาทำเองยัง
หักบริหักหญ้าบ่ร้ายไปได้แต่ว่า
นี่คือว่าวระหว่างคนไปเกี่ยวกับคนเบิ่งด้วยตาสื่อๆนั่นไปยืนเบิ่งสื่อๆนะเออแมนยู
เนี่ยเงิน19คนก็บ่ ต่ำ
บ่สาว บ่ได้มี
เดียวหนึ่ง
บ่ได้มีหญ้าแล้วว่านาน้องเติ้ล
ย่างจนมือขาสมัย
อันนี้ซ้ำนี่ไปหาผูกต้นม่วงผูก
100กว่าเมตรเนาะ เฮกตาร์กว่าพี่น้องเอ้ยนาน้องเติ้ล ถ้าเป็นไร่กันระดับ7เป็นไร่พุ่นละ เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า
มินก็ได้เสืองามมันก็เต้นนี่ดองดองนี่เกี่ยวเต้นได้
<laughs> เออ
เดี๋ยวพี่มีป้าเนาะ ป้าบอกลูกป้าเนาะ
เขาก็นอนเด่นอยู่
วันนี้ยังไปนะ เนียงไปนั่น เนียงไปนั่น
เลี้ยงไปนั่น
เอาบ่ปากบ่หัวนะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยขับรถ เกือบ2 ชั่วโมง ลงมาใครแน่ไว้แน่มื้อนี้ บ่ได้แวะใช้
กูสั่งมาสิมากิน หมดแล้วเหรอนี่
บ่ได้แวะใช้เลยลงมานะ
เลือกครับไปเพื่อนเด้อ
ยิงตรง บ่ได้เข้าฮอดตลาดตะลี่ พี่ร้อยจะเก็บไข่หรือบ่ร้อย นั่นว้าย เก็บไปหาเก็บไข่ได้เนี่ย
ฮอด90อยู่บ่มื้อนี้นะ
โอ้ไม่ทราบจะเจ็ดสิบสองร้อยว่าตา
เออเช้านี่72บ่ร้อย แน่อีก18หน่วยจะมาฮอดบ่90
เอาห้างเข้าไปดู เอาห้างเข้าไปจัดไป
อีก18หน่วยก็สิได้3แตะ
กูไม่เข้านะกูอาบน้ำแล้วไม่อยากเข้า
ย่านทางขึ้นมาพร้อมป้าคุณเนี่ย
อืม
มันจะบ่เมื่อ
โถ
แม่ขับปุ่นนะทุกอันละบ่
กัดหากะมาฮอดลุง
เอาขับปุ่นมากินสิแหละ
โดย
ขับปุ่นจังเมื่อ
โดย
ย่ามกับเอื้อนกับน้องก็จับหนึ่งก็เลยถึงจับกับน้อง
อันสองคนนะ <laughs> กินหน่อยแท้ สองคนจับเดี๋ยว
กินข้าวแล้วลุงกี้ผัด ว่าให้แป้งข้าวปุ้น
เข้าไหม
อืม
กินกับอา
เช้า
บ้านนี้ไปกินไก่บ่
ได้เกิดใหม่
โอ้
ได้เกิดแม่ไปจากเยอะ
โอ้โอ้แอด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  แอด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  มาพี่เอามาเบิ่งโอ้ใครอยู่ได้ปั่นเข่าเลยเนาะ มืดพ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มืดฟ้าข้างหน้าฝนมาอีกแล้ว เอ้า เขาปะทาเปปัดปั้นเพิ่งมาได้นะ ปะทา เออ <laughs> ปุ๊บ คำสั่งเมีย <laughs> อ้าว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 เต้นกรึกกรึก
ไปส่งคนหนังเหล่ากันมีกันน้อง
คุยกับลุง
เสร็จไป แต่มันลุก ไล่คุย
ไปใส่ไปเลย
เดี๋ยวจะง่วงว่า
เออ
ไก่บ่ลงกินบ่ทันแล้วเนาะ
ไก่ก็ใจจะเท่ากันเลย ไก่บ่
ไก่บ่ลายบ่ลาย
บ่หลายไปได้ก็ห้วยมุ่น
แล้ว
มุ่นเติบอยู่ดอกเออ
เกี่ยวแล้วเนี่ย
ให้นี่มุ่นเติบอยู่ดอก ในเล่มบ่ลองต้องแต่งกะยามันไก่เจ้าของ ไก่บ่หลายคือแต่เก่าพี่น้องเอ้ยปีนี้ แต่เก่าโอ้ไก่หา6 70พู้ทั้งในทั้งน้อยทั้งใหญ่ ฮ่าเถอะเมื่อยเมื่อยเมื่อยไอ้เทนเอ้ย ใช้หมกบัวนะเบิดแล้วไอ้บ่าวกินน้ำหน่อยที่ เบิดแล้วอ้าวไอ้บ่าวอดเลย <laughs> น้องเทนหายดีแล้วบ่ เป็นไข่นะหนูหายดีแล้วบ่ ฮะหายดีแล้ว อ้าวเหลือแต่กาบไอ้บ่าวกำลังว่าจะกินสักหน่อยโอ้ไม่เหลือเลย เกลี้ยงแสะเลย
ใส่เลย ใส่
ยัง
มันเนี่ยอะไร
อยู่ไส
งามงามงาม
งามนะ โอ้ยนาบ่มีพุ่นเลย จะไปงามเออ ปีหน้าละฮะเอาขี้แกบมันไปลง
ทางลุ่มนะเขาดำทีงาม
อืม
ทางเทิงนี่ค่ะมาลงติด
เออดำดำ ดำ ดำสุดแรกนะเนาะงามบ่
งามได้
เออ
มันก็สิก่อยคือว่าเนี่ยซุ่มดำก่อนมันออกก่อนเนาะ
มันกะเฮิงเติบบ่จังในดำหรือว่าดำเลียนมือกันอยู่
อีหยัง
น่ะมันก็สุกต่างกันตามนั่นแหละ
แล้ว
อืม
หน้าโน่นนี่เด้
อืม มันก็ต่างกันอยู่ได้ดำก้อนก็ออกก้อนได้
ดำ ดำก่อนคือดำน้ำลังวะ ดำน้ำลังตัวไหน พอจุกได้เกี่ยวก่อน
เออ กล้าวะจักกล้าก้อน
บิดอยู่
กล้าก้อนมันก็ได้ดำก้อนได้ชุกก้อน <laughs> จะอื่นอึกวะ เอ้ยโอ้ของหลินเพิ่น น่ะน่ะเอาเอาดีดงดงเลยเด้อบาทนี่ ดีดงดงเลยเด้อบาทนี่